มักน้ำเต้า ใส่น้ำเปไปกินอยู่ไร่อยู่สวน เอาน้ำใส่เต็มนี่แล้วก็ เปไป ไว้ไปกินอยู่ไร่อยู่สวนโอ้แกงนอ
ต้อง
อันนี้นอยังเนี่ยของลิ้นพื้นบ้านเนาะ
นั่นแหละคนในพื้นบ้าน
ไปหูดเข้า
นั่นแหละต้นข้าวมันนี่ก็หูดใส่
เข้าไห้เต้
นั่นแหละหูดใส่ข้าว
กระบงไว้ใส่ข้าวเปลือกเวลาไปหูดเข้านะเอาข้าวเปลือกนี่ใส่ในครกนี่แล้วก็ตำนี่ ตัวนี้เนาะ โอ้เดี๋ยวเบาลัง จะให้เบิ่งเบื้องหลังการถ่ายคลิปของเบาลังหนึ่งสองสาม เออเห็นบ่ โอ้อยู่แถวนี้จะเป็นบริเวณ สร้างเราเข้า บักไล่ๆเราเลย ยุงเข้า มีลาย ลั่งเลยว้าวเขาเจ้าแต่งลายขนาด นี่เขาเจ้าเลี้ยงแบะ
แม่เป็นบุญ
เลี้ยงแบะไว้กองเราเข้า แต่ว่าตอนนี้ยังปล่อยมันอยู่กองเราเข้าอยู่เนาะมันยังอยู่เอง ผู้เดียวมันถ้าว่าเริ่มมืดแล้วก็เจ้าของเขาเจ้าก็จะมา เอาไปไว้อยู่คอก ส่วนอยู่ด้านเทิงก็จะมีบอนตักน้ำ อ่ะเมื่อกี้เบาลังเห็นชาวบ้านพากันย่างไปตักน้ำไปอาบน้ำ อ่าไปตักน้ำไปใช้ไปกินเนาะ เดี๋ยวเป็นจะได้กลับไปเบิ่งน้ำกัน ชาวบ้านอยู่เขตนอกเมืองนี่เรื่อง เรื่องน้ำใช้น้ำกินนี่ยัง บ่ได้ซื้อน้ำดื่มอยู่โรงงานมากินเนาะยังจะกินน้ำอยู่ตามธรรมชาติเป็นน้ำที่ไหลมาจากเทิงภูน้ำที่ไหลมาจากธรรมชาติเนาะยังบ่ซื้อน้ำกินจากโรงงานเทื่อเพราะว่า เรื่องเส้นทางเนาะ เรื่องเส้นทางแล้วก็มันอยู่ไกลจากตัวเมืองนะถ้าว่าครอบครัว มีแต่ครอบครัวเดียวซื้อน้ำมากินแบบนี้นะทางโรงงานเขาเจ้าก็จะบ่มาส่งเพราะว่าจะบ่คุ้มค่าขนส่งเนาะ ถ้าว่าหมดบ้านแบบนี้ ซื้อน้ำอยู่โรงงานบ่อนเดียวนี่เออทางโรงงานนี้จะมาส่งแต่ว่า ชาวบ้านนี่ก็คือเว้าเนาะบางครอบครัวก็มีฐานะบางครอบครัวก็บ่มี แบบนี้นะ ถ้าว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวเป็นผู้มีมานี่เขาเจ้าก็จะพากันซื้อน้ำอยู่โรงงานมากินนะ โอเคตอนนี้ก็มาฮอดบอนตักน้ำใบไส้ไว้กินของชาวบ้านเดี๋ยวเป็นจะได้ก็ ไปเบิ่งน้ำกันโอ้น้ำน้อยเนาะ
เป็นนำ
เนาะ
ใคร
โอ้ไม่เท่าเบิ่งจักตุกไม่เท่าตักเนี่ยลายบ่
ลายโอ้
ลายอ่ะ อันนี้มันของของไม่ไม่เท่ามาเต้นี่
ลาย ลาย
อืมหนึ่งสองสี่ห้าตุก เอาไปกินเลยบ่น้ำเนี่ย
กินโอ้
ไปต้มก่อนเต้บ่ต้มอ่ะ
กินน้ำดิบ
กินน้ำดิบเลยบ่ต้มเลยเนาะ
บอก
อ๋อ แต่ว่าเวลาตักนี่ตวงเอาอย่างนี้เนาะ คันตวงอยู่โทนี่คือว่ากินได้เลย คันตักอยู่นี่มีแต่อาบ โอ้กระเป๋าอันสลีได้นี่ อ๋ออันนี้มันเป่าที่สลีเนี่ยพันสลีข้าวโพดนะ เขาจะเอามาตัดมาหยิบแจงเป็นธงไว้ใส่เนาะ ประหยัดเงินถ้าไปซื้อกระเป๋าอยู่ในเมืองมาใส่ราคามันจะแพงแล้วก็จะบ่ทนทานเท่าเป๋านี้เนาะ เป๋าอันนี้จะทนทานกว่าเป๋าที่ซื้ออยู่ตลาดนะ ประดิษฐ์เองเลยนี่ตัดเย็บเองเลย อืม โอเคเด้อเมื่อกี้ก็ ขึ้นไปเบิ่งผู้สาว อ่าขึ้นไปเบิ่งบ่อนตักน้ำแล้วก็ไปเห็นผู้สาวอาบน้ำอยู่ แต่ว่าผู้สาวน่าอายเนาะ <laughs> บ่กล้าเข้ากล้องบ่บ่เลี้ยวหน้ามาเลย ปิดหลังใส่กล้องตลอด ชาวบ้านตอนเช้าตอนแลงชาวบ้านก็พากัน ย่างขึ้นมาตักน้ำอยู่ด้านเทิงอะเนาะ ส่วนน้ำก๊อกนี่เขาเจ้าจะอ่าเอาไว้ใช้ ไว้ล้างผักไว้ซักเครื่องล้างถ้วยล้างบวง อ่าส่วนน้ำที่ไหลมาจากอัน ธรรมชาติอยู่ด้านเทิงหั้นนะก็จะเอากระตุกกระตุกน้ำกินนะไปโตงเอามาโตงมาแล้วก็ ไปดื่มกินได้เลยเนาะโดยที่บ่บ่ต้มเลยนะกินน้ำดิบน้ำธรรมชาติเลยนะตอนนี้ก็ย่างลงมาฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะ นี่มาเห็นอันนี้ เบาลังไปนี่เห็นอันนี้ข้องใจว่า <laughs> อันนี้นี่เอาไปใส่เฮ็ดหยังนี่
เอาไปใส่หูดเข้า
ใส่หูดเข้าอ่ะ
โดยมันแล้ว
เออลองลองเฮ็ดเบิ่งดูแบบใดใส่แบบใดเปแบบใดเนี่ย
จะเอาใส่แอวเนาะใส่แอว
อ๋อ ใส่แอวแบบนี้ อืม
ใส่แบบนี้
อืม
ใส่แบบนี้
ไปหูดเข้า
มันแล้วต้นเข้าแบบนี้ก็หูดใส่
เข้าไห้เต้
มันแล้วหูดเข้า
เออแบบ เอาไปหูดเข้าแล้วใส่นี่ใส่นี่
โดยมันแล้ว
เต็มแล้วสมมุติมันเต็มแล้วให้จะได้ปลดออกบ่เนี่ย
เต็มแล้วก็ปลดแล้วก็
ปลดออกเออ
ถอกใส่เป่าเลย
ทอกใส่เป๋า อ๋อเบิ่งเบิ่งลองใส่ได้เบิ่งดู แบบนี้เนาะ
เลย
นี่แบบนี้เราก็เอาเอาไปหูดเข้าให้เนาะ
เลย
หูดหูดหูดมาก็ใส่นี่
เลย
หลังจากเต็มแล้วเราก็ปลดเชือกบนนี้ ปลดเชือกแล้วก็โล
ลงใส่เป่า
โลใส่เป๋าอืม โอ้มื้อนี้เบาลังกะมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งอุปกรณ์มาเบิ่งเครื่องใช้การใช้ชีวิตการ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะมาเบิ่งอันนี้
อันนี้มันลองดักนกตัวนี้
อันนี้มันลองอ่ะ
เลย
อืมใส่ดักนก
ลองดักนก เลย
ได้นกนี่ยังได้ลองนี่นะ
ได้ไล่สนิทว่า
ได้หลายอ่ะอืม
นี่ครบดี
เออเดี๋ยวเบิ่ง นี่ เดี๋ยวให้อันไอ้บ่าวบุญเพิ่นเอาครกมาให้เบิ่งเนาะ โอ้ครกงามแท้อันนี้
เขาขวัดเอา
ว้า เอาข้าวเปลือกใส่ในนี้อ่าหลังจากเมื่อกี้เนาะอันเมื่อกี้ที่เราอันเอากระบุงใส่แอวแล้วไปหูดเอาเข้า
เลย
ใส่เป่าเต็มเป้เหมือนบัดนี้ เอาข้าวเปลือกนี่ใส่ในครกนี้แล้วก็ซักนี่ซักนิดหน่อยเนาะเออ
เอาสากตัวนี้ละตำ
ซักแบบนี้เนาะ นี่ ซักแบบนี้ ใส่ อ่าเข้าใส่แล้วก็ตำนี่ต้มตัวนี้เนาะ
เอากระดุมปัด
เอา เอาข้าวเปลือกนี่ใส่นี่แล้วก็ฟัด ฟัดเอาขี้แกบขี้หำออกไปแล้วก็เอาแต่ข้าวข้าวสารที่งามๆเนาะ แล้วก็ไปแช่น้ำประมาณหนึ่งคืน หลังจากแช่น้ำหนึ่งคืนมาแล้วก็เอามานึ่งกินก็ประมาณก็มีหลายขั้นตอน <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าจะเฮ็ดขั้นตอนนึ่งข้าว
เลย
เพราะว่า อันทางฝั่งลาวกับฝั่งไทยนี่อาจจะแตกต่างกันเพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยส่วนมากจะกินข้าวเจ้าเนาะใส่หม้อข้าวเจ้าต้มข้าวเจ้ากินแต่พี่น้องทางฝั่งลาวส่วนมากก็ กินข้าวเหนียวส่วนมากนะนึ่งข้าวจะจะต่างกันเนาะข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านะ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ เอ้าไอ้บ่าวน้อยเฮ็ดหยังกินมื้อนี้น่ะเฮ็ดหยังกิน โอ้แกงนอ
ต้ม
อันนี้นอหยังเนี่ย
นอไม่บง
นอไม้บง โอ้นี่ไอ้บ่าวเพิ่นแกงนอ อาหารแลงมื้อนี้แกงนอกินเนาะ อันนี้ภาษากะมุว่าจะได้เนี่ย
ปังสุก
ตะพังบ่นติ
นั่นแหละตะพัง
ตะตะพังแปลว่านอ
นั่นแหละ
อ๋อนี่นะคนพี่น้องฟังไทยเนาะฟังดีๆเด้อนี่ภาษาลาวส่วนเผ่ากะมุนี่อันนี้จะเอิ้นว่าตะพัง อ่าภาษา ภาษาไทยเอิ้นว่านอภาษาลาวว่านอเนาะ บ่ฮู้ว่าบาลังออกเสียงถูกหรือบ่
ออกเสียงคือว่ามันบอกว่า
นอนอไม้เนาะนี่ภาษาไทยนี่ภาษากะมุก็ว่าตะพัง <laughs> อันนี้อันนี้แม่นหยังเนี่ย
ใบพัด อันนี้มันอันนั้นเขาเอิ้นว่ากงมันน่ะกงพัดเอา
โอ้เครื่องลิ้นน่ะ
บ่บินซ้ำ เพราะจะดึงแบบนี้มัน เป็นของเล่นเป็น
อ๋อ ของลิ้นพื้นบ้านเนาะ
มันแหละของเล่นเป็นบ้าน
เบิ่ง
เอาไปตัดหญ้าอย่างนี้
ลองลองลิ้นเด้อ เออ
ดึงมีแต่
ดึงแล้วก็เนาะเออ
พันๆเนี่ย พันๆแล้วก็ดึงดึงเลยบ่ต้อง ก็โอเคส่ำนั้น
นั่นน่ะ ดึงเลยอ่ะ
ดึงดึงสุดเลย ดึงสุด
เอา
<laughs> ดึงสุดแล้วก็ปล่อยมันหักพันเองแล้วก็ดึงอีกดึงอีก
<laughs> เออ ลองมั้งเนาะ
เนี่ย โอเค
ประมาณนี้เนาะเครื่องลิ้น
เนี่ยมัน
เครื่องลิ้นแบบอันสมัยดังเดิมเครื่องลิ้นแบบสมัยก่อนเครื่องลิ้นพื้นบ้านไว้ง่ายเนาะ อืม ประมาณนี้เนาะเครื่องลิ้นนี่ โอ้เดี๋ยวเบาลัง จะให้เบิ่งเบื้องหลังการถ่ายคลิปของเบาลังหนึ่งสองสาม เออเห็นบ่ <laughs> เต็มเลยทีมงานนี่
ทีมงานไทบ้าน
เออ <laughs> ฮะ เออคือบรรยากาศดีเนาะ ภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นภาพบรรยากาศที่หาเบิ่งได้ยากแล้วนะสมัยนี้นะ อยู่ในเมืองนี่บ่เห็นแน่นอนแล้วนะจะบ่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ หน้าบ้านเขาเจ้างามโอ้มีให้ตังค์หันให้หนึ่ง ไปเบิ่งเขาเจ้าคือเอาให้มาไว้นี่ซะนะ
เอาไปตากหลังจากที่เอาใส่
เออ
กินเหล้าแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากให้มันแห้งแล้วจึงนึ่งได้
อ๋อ อันนี้ถือว่าเขาเจ้าล้างเนาะ
โดย
ล้างแล้วก็มาตากไว้นี่
ตากให้มันแห้งแล้วจึงนึ่งได้
ตากมันแห้ง ทำความสะอาดมันเนาะ
ตัวนี้มันอันน่ะ
โอ้
ใส่มีดใส่ผ้าเนาะ
ลองเบิ่งดู
ใส่
มักเห็นอันชาวบ้านคัดแอวอยู่
ใส่มันแล้วก็
คัดแอวเออแบบนี้นะ
ใส่เอาเลย
อืม
แล้วก็เอาใส่แอร์แบบนี้เวลาขึ้นต้นไม้มันจึงสบาย
คัดแอวแบบนี้เนาะ
โดย
เบิ่งอ๋อนี่เอาผ้า ใส่นี่คัดแอวเวลาปีนต้นไม้บ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็จะเออจะสบายเนาะ
มันน่ะ สบายมันน่ะ
อืมตอนนี้ก็เป็นซานเนาะเป็นคุเป็นน้ำใบล้างถ้วยล้างบวง
อันนี้เป็น
ล้างผัก
เตาน้ำ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นเอ่อ มักน้ำเต้า โอ้นี่ เอาน้ำใส่ในเต็มเนาะไปกินอยู่ไฮ่อยู่สวน
โดย เย็นสบาย
อืมอย่างใส่แบบนี้เปน้ำไปกินอยู่ไฮ่อยู่สวนอ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นอยู่ในเมืองนี่เขาเจ้าก็จะไปซื้อเอาเนี่ยเป็นกระตุกน้ำเนาะ
แม่นแล้วกระตุก
ไปซื้อกระตุกน้ำอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดนะจะแพงเลยตุกหนึ่ง
โดย
ประมาณห้าสิบพันหรือว่าแสนกีบนี่นะแต่ว่านี่เอาของธรรมชาติอันนี้จะเป็นมักน้ำเต้านี่แบบนี้อืมเอาน้ำใส่เต็มนี่แล้วก็เปไปไว้ไปกินอยู่ไฮอยู่ส่วนเอาวันนี้ผู้อังผู้ละหนึ่งหน่วยเออไปวันนี้นะไปเลยเบิ่งเครื่องใช้อุปกรณ์เครื่องมือการหาอยู่หากินของชาวบ้านนะ
ถ่ายรูป มันสีฟ้า
อ๋อนี่ อยู่กองลางเฮือนมีบอนตีผ้าบัดนี้บนเอาเอาผ้ามาง่อยใช่นี่เนาะแล้วก็ตีมันอันนั้นนี่อย่างไรอันนี้นะ
โดย มันสีฟ้าคือกัน มันต้องมีบอล
คือว่าน้อย
มันสีแหวก
เออบนคดมันโค้งมันเนาะอืมประมาณนี้นะบนตีผ้าโอ้เหล็กนี่เหล็กตันนี่นี่
นั่นแหละ อืม
บนนี้ก็จะเป็นเดินเตะโต๊ะมาเบิ่งนำกันนะว่าเดินเตะโต๊ะเดินเล่นกีฬาของชาวบ้านอยู่นี่เป็นจังไดเดี๋ยวบ่ลังจะลองเตะโต๊ะนำชาวบ้านเบิ่งนึง
Nhìn nó
เฮ้ยเอาเด้อโอ้เอาเด้อมาเด้อโอ้โหรอดทำละโอ้เอาคุณเอาเอาโอ้โอ้เมื่อกี้เบาลังไปเตะตัวนำเด็กน้อย <laughs> บ่ได้เตะกระโตดุนละประมาณสิบปีสิบปลายปีละบ่ได้เล่นกระโตนะมาลองเตะบ้านหนึ่งกะพอใส่ได้อยู่ฝีมือก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็โอ้รู้สึกว่าอ่าขอบใจไอ้บ่าวบุญเนาะมีมีซองฝากบ่นี่
มีขอให้ทุกคนเนาะติดตามช่องไทบ้านสตูดิโอนำเด้อ
อ่าอันนี้ก็เป็นซองมาจากซองไทยบ้านสตูดิโอเนาะเป็นอ่าคนชนเผ่ากะมุเนาะเป็นคนอยู่ท้องถิ่นนี่เป็นคนอยู่หมู่บ้านนี่เนาะ
ไทบ้านสตูดิโอ โดย โดย แม่นแล้ว
อ๋ออันนี้ก็เป็น
บ้านน้ำพูน
บ้านน้ำพูนเนาะน้องชายเพิ่นก็อยู่บ้านน้ำพูนนี่ซึ่งว่าเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่สร้างซองขึ้นมาใหม่ชื่อซองว่าไทยบ้าน
สตูดิโอ
สตูดิโออ่าเดี๋ยวบองจะขึ้นหน้าคลิปให้เลยจะได้ก็ฝากไปติดตามน้องเพิ่นเนาะ
โดย
น้องเพิ่นพาบอลังไปเลาะถ่ายคลิปตามหมู่บ้านนี่โอเคเนาะคลิปนี้มาเฮานี่ก็จังได๋ก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบจบคลิปจนมาฮอดเดียวนี้นะจังได๋ก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะเดี๋ยวคลิปนี้บอลังขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปบอลังจะไปถ่ายคลิปอยู่ไสลงก็ฝากติดตามต่อไปเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายละ <laughs>
<laughs>